โอเคครับ สวัสดีครับผม Ronnie B Gamer นะครับผม หรือตอนนี้เรียกผมว่า Ronnie B Biker นะครับผม คือความจริงเนี่ย ผมเนี่ย ก็เป็น biker มานานแล้วนะครับ ก่อนที่ ตอนตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะทำช่องเกมอีกนะฮะ ก็คือเมื่อก่อนผมขับCBR 500 นะครับผม ซึ่งก็เป็นตัว Sport Touring นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนรถแล้ว เปลี่ยนรถมาได้ประมาณหลายวันแล้วนะครับ ก็เป็นKawasaki ZX6R คันนี้นะครับผม หรือว่าเราเรียก ZX6R นั่นเองนะครับ ของ Kawasaki นะครับผม ก็เพิ่มขึ้นมาจาก 500 cc เป็น 636 cc นะครับผม อัพขึ้นมานิดเดียวแค่ 136 นะครับ โอเค วันนี้ผมพามาดูรถผมก่อนนะครับผม คือด้วยความที่ผมเพิ่งจะออกรถใหม่นะครับ เพิ่งจะออกรถใหม่ก็ตอนนี้ผมออกรถวันที่ 21 เมษายนนะครับ ออกกับพีระมอเตอร์นะครับผม ซื้อกับพีระมอเตอร์นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนแรกก็เอามาก็คิดว่าจะทำนู่นทำนี่แต่ว่า ก็ไม่ดีกว่านะครับ ก็คือพอดีผมรู้จักกับพี่คนหนึ่งนะครับ แกเป็นช่างทำ fairing แต่งนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักแกนั่นคือพี่หน่อยโซ่ตึงนะครับผม ก็แกเอา part แต่งของแกมาโชว์นะฮะ ซึ่งตอนแรกผมก็ plan ว่าจะซื้อของแต่งเยอะแยะเลย แต่พอเห็น part แต่งของแกแล้วผมเลยพับโปรเจกต์เก็บไว้รอของพี่หน่อยโซ่ตึงออกมาก่อนนะครับ ผมจะได้ใช้ part ของพี่หน่อยโซ่ตึงมาแต่งคันนี้นะครับ คือของแต่งไม่มีอะไรมากนะ ผมไม่เน้นของแต่งนะครับ ก็อันแรกที่พวกเราเห็นก็จะเป็นเนี่ยครับปลอกแฮนด์ของ C ของอะไรวะของ CCP นะครับ ก็ไม่ได้เหนียวหนึบอะไรมากราคาก็ไม่เท่าไหร่นะประมาณ100กว่าบาทนะครับ แล้วก็อุดกระจกนะครับ200แล้วก็น็อตสแตนเลสน็อตเลสนะครับน็อตเลสสองฝั่งละสองอันนะครับ ฝั่งละสองข้างแล้วก็ชิวครับ ชิวนี่เป็นชิวผมซื้อมาประมาณ400กว่าบาทมั้งไม่ได้เน้นราคา ไม่ได้เน้นของดีอะไรมากนะครับ เพราะว่า อยากจะเก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกล่ะ แล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ spool นะครับ spool ยกรถนะครับ spool ยกรถเอาไว้ใช้แบบ service อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ท่อนะครับ ท่อลั่นนะครับ คือผมก็อยากจะให้ฟังเสียงนะ ผมก็อยากจะให้ฟังเสียงอยู่ แต่ว่า ตอนนี้ก็คือถ้าเราดูบริเวณรอบๆก็คือจะมีรถของพวกพี่ๆขนส่งนะครับเขามาจอดนอนนะฮะ พวกพี่ๆขนส่งเขามาจอดนอนนะฮะผมก็เลยไม่กล้าที่จะสตาร์ทรถนะครับ <laughs> ไม่กล้าที่จะสตาร์ทรถเสียงดังนะฮะเพราะว่ากลัวพี่ๆเขาจะตื่นเดี๋ยวเขามากระทืบเอานะฮะ โอเคครับรวมๆรถของผมก็ ประมาณนี้แหละครับผม ก็ไม่ได้แต่งสวยแต่งอะไรมากนะครับเน้นใช้งานนะครับ ก็ผมเป็นคนที่ชอบเดินทางไกลนะครับผม เวลาผมกลับบ้านกลับอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ชอบชื่นชอบที่จะใช้เดินทางด้วยรถ มอเตอร์ไซค์และส่วนมากนะครับ ใน feeling ของเมื่อก่อนเนี่ยผมขับ CBR 500 นะครับ มันก็ ไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์เราเท่าไหร่นะครับในการขับขี่ทางไกลนะครับ แล้วตอนนั้น แต่พอเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับในเรื่องของความเร็วนะครับ การทำเวลาที่เราจะชั่วโมงเร่งรีบนะครับ ผมมองว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันดีนะครับมันดีกว่านะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็มันก็ดีกว่า CBR 500 นะครับ แน่นอนเพราะว่า มันก็เป็นรถซูเปอร์สปอร์ต4สูบเรียงนะครับผมซึ่ง CBR 500 มันก็2สูบนะครับ2สูบเรียงนะครับ ในเรื่องของความแรงก็จะไม่เท่าตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวเนี้ย ข้อดีมีเยอะนะครับ ข้อเสีย แค่ถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นแค่นั้นเองนะครับถ่ายรูปไม่ขึ้นนะครับข้อเสียอย่างอื่นผมยังไม่ เห็นเยอะนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งขับมันได้ไม่นานนะครับ ถ้าให้เทียบกับ CBR 500 แล้ว CBR 500 เป็นรถใช้ขับขี่ในเมืองนะครับถ้าสมมุติว่าเจ้านี่ขับขี่ในเมืองกับ CBR 500 ขับขี่ในเมือง ผมว่า CBR 500 ขับขี่ในเมืองสบายกว่าครับเพราะว่าไอ้นี่มันปวดหลังปวดข้อมือด้วย นะครับ ดู ท่านั่งนะครับ ท่านั่งนะครับ ถ้าเป็น CBR 500 เนี่ย ขาเราจะอยู่ประมาณ มันจะประมาณนี้ นะครับ แต่นี่ เป็นรถซูเปอร์สปอร์ตนะครับเป็นรถ มันเป็นรถแข่งนะครับเพราะงั้นเวลาเรานั่งเนี่ย มันจะอยู่ใน เขาเรียกว่ารูปแบบของรถซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ถ้านั่งมันก็จะเป็นสปอร์ตจ๋าเลยนะครับ ก็ดูนะครับ เนี่ยดูจังหวะช่วงหนีบช่วงเว้าถังช่วงหนีบถังนะครับ เนี่ยคือเวลาเราจะเข้าโค้งเข้าอะไรเงี้ย เราสามารถเกาะถังได้เลยนะครับเนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะเกาะถังได้เลยนะครับ เวลาเราเข้าโค้งหรือเวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆนะเกาะถังนะครับ หนีบถังนะครับแขนหนีบถังนะครับ เห็นไหมฮะ คือมัน มันพอดีเป๊ะเลยอ่ะเนี่ย มันพอดีเป๊ะเลยหนีบนะครับ ครับ เวลาเราเลี้ยวเราจะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเลี้ยวเราจะเทโค้งอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะเกาะนะครับ เนี่ยครับเนี่ย เกาะถังพอดีเลยนะครับ เกาะนะครับ เกาะ เห็นไหมฮะ เกาะ พอดีเลยนะครับ ซึ่งผมว่า มันตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบสายสปอร์ตมากนะครับผม feeling การขับขี่เนี่ย ถ้าเราใช้ความเร็วสูงเนี่ย มันจะขับสนุกมากนะครับสักประมาณ100 150 160อย่างเงี้ยกำลังดีนะครับ กำลังดีดีมากเลย แต่ผมยังไม่เคยลองถึง200นะ เพราะว่ารถผมมันยังไม่พ้น run-in นะครับ รถผมมันยังไม่พ้น run-in โดยรวมแล้วก็ถือว่า หล่อใช้ได้ครับผมสำหรับเจ้า ZX6R ตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่องเกมนะครับผม ก็ คราวนี้ก็จะงงๆหน่อยว่าทำไมอยู่ดีผมมาทำช่องเกี่ยวกับรถนะครับ ก็ ฝากติดตาม ด้วยนะครับผม ก็เอาง่ายๆคือผมก็ไม่เก่งหรอกผมพูดไม่เก่งนะ ถ้าพูดเป็นอะไรเป็นทางการหน่อยผมพูดไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวจะค่อยๆปรับปรุงไปทีละเรื่อยๆนะครับผม โอเค ยังไงก็ ฝาก ติดตามฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ คือมันเป็นความฝันของผมเลย เพราะว่าผมอยากทำคลิป เกี่ยวกับบิ๊กไบค์มานานแล้ว แต่ว่าเนื่องด้วยตอนนั้นผม ขับรถ ผมขับ CBR 500 แล้ว CBR 500มันเหมือนว่าเป็นรถที่ผมเอามาแก้ขัดเฉยๆ มาแก้ความอยากเฉยๆ แล้วตอนนั้นผมยังไม่มี ความสามารถมากพอที่จะซื้อเจ้าตัวนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีความสามารถมากพอที่จะซื้อตัวนี้ได้แล้ว แล้วผมก็อยากทำ ช่องเกี่ยวกับบิ๊กไบค์นะครับ เกี่ยวกับรถนะครับ เป็นยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม